เริ่มจากคำว่า contact tracing ก่อนดีกว่านะฮะ ก็คือ การติดตามผู้สัมผัส ปกติเวลาเราพบผู้ป่วยหนึ่งรายที่เป็นผู้ป่วย Covid สิบเก้า เจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่รับผิดชอบนะครับ ก็จะสอบถามว่าท่านมีไปสัมผัสใกล้ชิดกับใครมาก่อนนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ท่านอาจจะมีเพื่อนร่วมงานที่อยู่ใกล้ชิดนะฮะ ใน ช่วงที่ท่านเริ่มมีอาการป่วยนะครับ ซึ่งในกรณีอย่างนี้นะครับ มันก็มีโอกาสที่จะมีการแพร่เชื้อเกิดขึ้นนะฮะ หรือบางครั้งก็เป็นสมาชิกในครอบครัวนะครับ ถ้าเป็นผู้โดยสารเครื่องบินก็เป็นผู้ร่วม เดินทางอยู่ในเที่ยวบินเดียวกันนะครับ ชื่อเหล่านี้ก็จะถูกจัดกลุ่มเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูงกับเสี่ยงต่ำนะครับ ในระบบของเราขณะนี้เราจะติดตามผู้สัมผัสเสี่ยงสูงทุกรายเป็นเวลา สิบสี่ วันนะฮะ เพราะถือว่าเป็น close contact หรือผู้สัมผัสใกล้ชิดนะฮะที่มีความเสี่ยงสูง คนที่อยู่ในการติดตามอยู่แล้วเนี่ยจะถูกตรวจนะครับเพื่อให้ทราบว่าติดเชื้อหรือไม่นะครับ กรณีของการทำ contact tracing ก็จะเป็นหัวใจสำคัญของการควบคุมโรคในขณะนี้ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็ดำเนินการอยู่อย่างต่อเนื่องตั้งแต่เดือนมกราคมที่พบผู้ป่วยรายแรก แล้วก็เป็นคำแนะนำขององค์การอนามัยโลก แต่มันจะมีอีกกรณีหนึ่งครับที่เป็นกรณีที่ บ่อยครั้งหรือในบางพื้นที่เราไม่ทราบว่ามีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ เช่นการไปในสถานที่ที่มีคนจำนวนมาก เราไม่สามารถระบุคนที่เป็นผู้สัมผัส ที่อยู่ใกล้ชิดหรือผู้สัมผัสเสี่ยงสูงได้ เช่นการไปตลาดเนี่ยบางทีเราไม่รู้จักใครนะที่อยู่ในตลาดนั้น แต่เรารู้ว่าตรงนั้นมีผู้ป่วยอยู่ก่อนหน้านั้นแล้ว หรืออยู่ในช่วงเวลาเดียวกันกับที่เราเจอผู้ป่วยที่เราระบุตัวได้ มันการทำการค้นหาผู้ป่วยเชิงรุกก็เลยเกิดขึ้นครับใน setting แบบนี้ก็คือว่า ลงไปทำการ ประกาศ ให้ผู้ที่มีอาการป่วย หรือผู้ที่สงสัยว่าตัวเองจะเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดนะครับ แต่เราไม่สามารถระบุตัวได้นะครับ เพราะเป็นสถานที่ที่มีคนจำนวนมากไอ้แบบนี้เราจะเรียกว่า Active Case Finding นะครับ ซึ่งในหลายครั้งเราก็จะเจอคนป่วยก่อนหน้ารายที่เราเจอตัวนะครับ เช่นพอไปดูแล้วปรากฏว่ามีคนป่วยที่เพิ่งหายป่วยไป สองสาม รายก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะว่าผู้ป่วยรายที่เราพบที่โรงพยาบาลไม่ใช่ผู้ป่วยรายแรกจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้น Active Case Finding ก็เลยจะมีประโยชน์ในกรณีที่เราต้องการ จะหาผู้ป่วยให้ครบ จะตรวจคนที่เกี่ยวข้องให้ได้ทั้งหมดเพื่อจะได้ทราบถึงสถานการณ์ และถ้าหากเราพบผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยก็นำเข้าสู่การ รักษาหรือว่ากักกันให้ครบ สิบสี่ วันในกรณีที่ไม่มีอาการนะครับ ทั้งหมดนี้ก็ทำให้เราสามารถเคลียร์พื้นที่ให้ปลอดจากเชื้อได้อย่าง อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ อย่างไรก็ตามการที่ไปทำการตรวจโดยไม่มีเป้าหมายอะไรเลย อันนั้นเราไม่เรียกว่า Active Case Finding นะครับ เพราะว่าการทำ Active Case Finding ควรจะทำในพื้นที่ที่มีโอกาสพบผู้ป่วย เช่นรายงานผู้ป่วยมาก่อนหน้านั้นนะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วกำลังจะมีการแพร่เชื้ออยู่นะครับ ซึ่งก็ต้องทำแบบเหมาะสม เพราะขณะทำแบบเหมาะสมแล้วเนี่ยบางครั้งก็ยังพบผู้ที่ติดเชื้อเนี่ย ไม่กี่รายนะ เช่นน้อยกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นนะครับ เพราะนั้นก็ต้องดำเนินการ อย่าง มีการวางแผนล่วงหน้านะครับ แล้วก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อหวังว่าจะเจอผู้ติดเชื้อ เจอผู้สัมผัส แล้วก็ไปควบคุมโรคด้วยนะครับ